สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมาชวนคุยเรื่องของเครื่องมือช่างมาตรฐานที่ใช้ในอู่รถยนต์ที่เป็นมาตรฐานหรืออู่มอเตอร์ไซค์ที่เป็นมาตรฐาน คำว่าเป็นมาตรฐานหมายถึงว่า อู่ที่เน้นถึงคุณภาพในการให้บริการ แก้ปัญหางานลูกค้าได้ชิ้นงานไม่เสีย คราวนี้หัวใจเบื้องหลังของการทำงานแบบนั้นเนี่ย ขึ้นอยู่กับ2อย่างเลย 1. ทักษะฝีมือของช่าง 2. เครื่องมือที่ใช้ในการทำงาน ช่างที่เขาอยู่ในศูนย์บริการมาตรฐานเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะถูกอบรมถูกฝึกให้ใช้เครื่องมือที่มีมาตรฐาน อันนี้ชุดที่ผมมารีวิวนะครับก็คือ 4244M C6P คือเป็นชุดบล็อกขนาด ครึ่งนิ้วหรือ 4 หุน จำนวนอุปกรณ์ในกล่องนี้มีทั้งหมด 23 ชิ้น เรียกว่าเป็นชุดบล็อกมาตรฐานที่ใช้ในอู่ซ่อมรถยนต์หรืออู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ได้ชุดหนึ่งเลย อันนี้ 23 ชุดเนี่ยมีอะไรบ้าง หัวใจของมันก็เป็นลูกบล็อกนี้ลูกบล็อกก็มีมาให้ตั้งแต่เบอร์ 9 10 12 13 14 15 16 17 18 19 21 23 26 29 32 ส่วนประกอบหลักของการใช้งานลูกบล็อกก็คือด้ามฟรีด้ามฟรีรุ่นนี้ให้เป็น 4749N 250 หมายความว่ามันมีความยาวทั้งหมด 10 นิ้ว อันนี้เป็นตัวกรอกแกรก นอกจากกรอกแกรกกันเนี่ย ก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆอันนี้ เป็นด้ามบล็อกหรือด้ามแข็งขนาด 15 นิ้ว อันนี้ก็เป็น ด้ามสไลด์หรือด้ามเลื่อนขนาด 12 นิ้ว ซึ่งบางคนก็บอกว่าเอาไปต่อกับตัว ข้อต่อแข็ง มันก็จะเป็นตัวนี่ครับตัว T-bar ใช่ไหมที่เราเรียกกัน ตัวด้ามตัว T เนี่ยมีแรงในการขันมากขึ้น หรือบางคนอาจจะเอาไปเลื่อนขันตำแหน่งบางตำแหน่งที่มันต้องการระยะสั้นๆก็ได้เหมือนกัน อันนี้ตัวด้ามแข็ง มีมาให้2ขนาดครับ อันนี้เป็นขนาด 10 นิ้ว อีกตัวหนึ่ง เป็นตัว 5 นิ้ว มี ตัวข้ออ่อน Universal Joint อีกหนึ่งตัว นี่นะครับมาตรฐานของเขา ไขควงสลับด้านหนึ่งเป็นปากแบนด้านหนึ่งเป็นปากแฉก สลับได้ ด้ามเบาดี เครื่องมือนะครับอันนี้ถ้าดูแบบคร่าวๆดูแบบผ่านๆเนี่ยเครื่องมือทุกยี่ห้อเหมือนกันแหละเราไปที่ร้านเครื่องมือช่างเนี่ยโอ้มันมีหลายยี่ห้อเราเลือกมากเลย KOKEN ตัวเนี้ยถามว่าราคาตั้งมันเท่าไหร่ราคาตั้งมันอยู่ประมาณ 6,500 บาท ราคาซื้อถ้าเกิดว่าใครซื้อจาก Lazada หรือจาก Shopee นะครับราคาก็จะอยู่ที่ ลดแล้วก็ 5,000 กว่าบาท ถามว่า คุ้มไหม ถ้าเทียบกับของไต้หวันที่ผมมี 2-3 ยี่ห้อ ราคาอยู่ประมาณ 2,500 3,000 ตัวนี้เนี่ย ผมเคยเห็นการใช้งาน แล้วก็เคยทดสอบการใช้งานมา หลายงานแล้วโหเชื่อถือได้เลยทำงานได้เป็นอย่างดีเลย ผมจะรีวิวแต่ละตัวคร่าวๆให้ดูนิดนึง อันนี้นะครับเป็นตัวด้ามฟรีหรือด้ามบล็อก ของ KOKEN ที่ให้มาในกล่องเนี้ยก็คือ 4749N ขนาด 10 นิ้ว ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครไปดูรีวิวชุดเก่าของผมเนี่ยตัวนั้นน่ะ เป็นตัวที่เป็น 45 เฟือง แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ 24 เฟือง ถามว่า 24 กับ 45 เวลาใช้งานแตกต่างกันไหมก็แตกต่างกันตรงองศาเอง แต่เรื่องความแข็งแรงทนทานเนี่ย ครับบางคนก็บอกว่าเฟืองน้อยๆมันได้ความแข็งแรงกว่าเนื่องจากได้เฟืองที่ใหญ่กว่า อันนั้นก็ใช่นะครับ เพราะอู่ทั่วไปก็ใช้กันประมาณนี้แหละ จากที่ช่างเข้ามารีวิวกันก็ไม่มีใครมีปัญหานะไอ้เรื่องของ 24 ฟันเนี่ย เพราะนั้นก็ใช้งานได้ปกติเลย อันนี้นะครับถ้าเราไปซื้อตัวเดียวๆเนี่ยตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณ 1,300 1,400 บาท เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะซื้อมาไว้ที่อู่หรือมาใช้งานเนี่ยผมแนะนำซื้อเป็นชุดเลย เนื่องจากเฉพาะไอ้ตัวด้ามฟรีกับตัวลูกบล็อกนี่ราคาขายปลีกมันก็ เกิน 3,500 ไปแล้วอะ เพราะนั้นเราเพิ่มเงินอีกนิดนึงได้มาทั้งชุด เอาครับ นอกจากตัวลูกบล็อกแล้วเดี๋ยวผมมาดูอีกตัวนึง อันนี้เป็นตัวด้ามแข็งหรือตัวด้ามบล็อก ตัวด้ามบล็อกนี้ก็จะมีหัวลูกบล็อก อันนี้เป็นรุ่นใหม่ครับ รุ่นใหม่เคยเห็นไหมมันมีตัวรูตรงนี้ อันนี้สำหรับเวลาที่ถอดเปลี่ยนหัวนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่นะเราก็ไม่ได้ซื้อมาเพื่อจะถอดเปลี่ยนหัวหรอกมันไม่ได้พังง่ายๆหรอก ขนาด 15 นิ้ว คือถ้าเกิด 12 นิ้ว มันก็สั้นไป 18 นิ้วของบางยี่ห้อโอ้มีแรงเยอะขึ้น แต่ว่าของ KOKEN แค่มา 15 นิ้ว ด้ามก็เป็นเหล็กกลิ้งลายเหมือนกัน ที่เพิ่มเติมคือมีรูตรงนี้ เอาไว้ทำอะไร กรณีที่แรงไม่พอใช่ไหมเอาไอ้เหล็กพินเนี่ยใส่เลย เพิ่มแรง ขันอีก ตัว ข้อต่อ มีมาให้2ขนาดกับขนาด 10 นิ้วกับ 5 นิ้ว เหมาะสมในการใช้งานดี นะครับ โดยรวม เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็เห็นว่าเป็นชุดเครื่องมือช่างที่ไม่ได้มีอะไรมากมายเลย เป็นชุดที่ค่อนข้างจะธรรมดาด้วยซ้ำไป KOKEN 424 M C6P มีแค่นี้เอง 23 ชิ้น ราคา 6,000 กว่าบาท บางคนอาจจะถามว่า โอ้โห 23 ชิ้น ราคาตั้งเกือบ 7,000 เหรอทำไมแพงกว่ายี่ห้ออื่น จริงๆแล้วก็ไม่ใช่แพงที่สุดนะครับ มันยังมีลูกบล็อกมือที่แพงกว่านี้อีก เพียงแต่ว่าถ้าเอาชุดมาตรฐานที่ใครๆก็พอจะซื้อมาเพื่อใช้ในศูนย์บริการซื้อมาในอู่ซ่อมรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ก็จะเป็นรุ่นนี้ คราวนี้ของ KOKEN เนี่ยมันแพงมันดียังไง ผมอธิบายอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่หลายคนประทับใจใน KOKEN เนี่ยนะครับ ก็คือ KOKEN เนี่ย ตัวลูกบล็อกเขาก่อน อันนี้ลูกบล็อกรหัส 4400M เป็นลูกบล็อกที่บอกว่าออกแบบสำหรับการใช้กับตัวด้ามฟรีที่ใช้มือขันนะครับ Made in Japan อันนี้เรามาดูก่อนคำว่าลูกบล็อกเนี่ย มันจะมีในเรื่องของระยะ clearance ระยะ clearance คืออะไรครับคือเวลาที่เราเอาลูกบล็อกไป ใส่หัวน็อต นี่เห็นไหมครับอันนี้เป็นหัวเบอร์14คำว่าระยะ clearance หมายความว่า ระยะห่างระหว่างตัวน็อตกับตัว ลูกบล็อก จะ ห่างกันไม่มาก ห่างกันน้อยเพราะห่างกันน้อยเนี่ยเห็นไหมว่า ทำให้ตำแหน่งที่เกิดแรงกดทำให้ขันน็อตออกเนี่ย มันไม่ใช่เกิดจากตรงมุมนะมันเกิดจากตรงผนังลูกบล็อกกับตัวด้านนี้ของตัวน็อตเนี่ย มาบีบกันแล้วก็ทำให้ ขันออก จริงๆแล้วในเรื่องของโลหะที่เขาใช้เนี่ยโครมวาเนเดียมเนี่ยผู้ผลิตแต่ละรายก็บอกเองใช้โครมวาเนเดียมแต่ประเด็นที่เวลาใช้งานจริงเจอคือว่าเหล็กโครมวาเนเดียมของบางยี่ห้อมันอ่อนหรือมันไม่สร้างแรงที่จะไปขันน็อตได้เนี่ย มันก็ทำให้หัวน็อตรูดหรือว่าขันไม่ออกแต่ของ KOKEN เนี่ยเท่าที่คุยกับช่างที่เขาใช้งานเนี่ยเขาบอกไม่มีปัญหาเรื่องนั้นเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่มันใหญ่ๆนึงเมื่อกี้มันเบอร์14อาจจะเล็กไปเดี๋ยวผมขอเป็นเบอร์ที่ใหญ่กว่าเดิมนึงเบอร์29เห็นไหมครับตำแหน่งที่เหลี่ยมของบล็อก ไปจับกับเหลี่ยม ของน็อต จะอยู่ตำแหน่งที่กระชับระยะ clearance น้อยมากก็ทำให้ เครื่องมือช่างของ KOKEN เนี่ยนะครับได้รับการยอมรับว่าโอ้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นที่ยอมรับของ อู่มาตรฐานทั่วๆไปแหละ ก็เลยเป็นประเด็นที่ผมเอามาคุยกันในวันนี้ สำหรับเพื่อนๆช่างท่านผู้ชมที่อยากจะซื้อลูกบล็อกไว้ติดบ้านนะครับถ้าพอมีงบประมาณเนี่ย หรือไม่ก็รอช่วงที่เขา มีคูปองจาก Shopee Lazada เนี่ย ซื้อตัวนี้เนี่ยเพิ่มเงินนิดหน่อย 5,000 กว่าบาทได้บล็อกที่ทำงานได้เป็นอย่างดีเลยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ